ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูอยู่กับผม SOGER ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ROV เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำไอเทม 2 คู่นะครับที่มันคล้ายๆกันนะครับที่น้องๆ หรือว่าเพื่อนๆถามมานะครับว่าชิ้นไหนควรออกกับฮีโร่ตัวไหนนะครับ ก็วันนี้เราก็จะเอา 4 ชิ้นนั้นนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนดูนะว่าชิ้นไหนควรออกยังไงเหมาะกับฮีโร่ตัวไหน ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็เราจะมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ ระหว่าง Hercules Magnet แล้วก็ Metal of Ra หรือว่าเกราะไฟนั่นเองนะครับ patch นี้ซีซั่นที่ 10 นะครับต้องบอกว่า 2 ชิ้นนี้โดนปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมออกของแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงล่ะส่วนประกอบของมันนะครับ ก็ 2 ชิ้นนี้มีความแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ฮีโร่ที่ออกก็ไม่เหมือนกับ patch ก่อนๆนะครับ ซึ่งมันสลับกันไปเยอะมากนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็สำหรับชิ้นที่1นะครับไอเทมอย่าง Hercules Magnet นะครับหรือว่าถุงมือที่เราเรียกกันนะครับ สถานะที่มันมีก็คือบวกพลังโจมตี 80 แล้วก็บวกเกราะอีก 225 นะครับ แล้วก็สกิลติดตัว Berserk นะครับ เมื่อ HP ต่ำกว่า 40%นะครับ จะเพิ่มอัตราการดูดเลือดขึ้น 20%แล้วก็ได้รับโล่1,000 นะครับ บวกต่อเลเวลนะครับ ก็คือไอเทมชิ้นนี้เหมาะสำหรับพวก fighter หรือว่าตัว offlane นะครับ เอาง่ายๆคือส่วนมากมันจะมาแทนเกราะไฟสำหรับพวก fighter ในซีซั่นก่อนนะครับ ฮีโร่ที่ใช้ได้นะครับ ก็จะมีพวกโอเมน คิวกอต ฟอเรนติโนนะครับ แล้วก็พวกอย่าง carry ก็สามารถใช้ได้นะ พวกเทล พวกอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้นะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่เหมาะนะครับ เหมาะกับ fighter ที่เป็นตัว auto attack ครับ คือออกถุงมือแล้วต้องไปออกไอเทมโจมตีต่อนะ ไม่ใช่ว่าออกถุงมือแล้วไปออกเลือดนะ ก็คือออกถุงมือปุ๊บก็ไปออกเป็นไอเทมโจมตีอย่างพวก Fafnir Talon นะครับ อย่างโอเมนก็ไปออก Fafnir Talon อะไรแบบนี้ มุรามาสะแบบนี้นะครับ ก็สำหรับ carry ก็สามารถออกได้นะครับ คือมันเหมาะสำหรับ carry เป็นไอเทมชิ้นที่ประมาณชิ้นสุดท้ายนะครับ หรือว่าชิ้นที่ 5 หรือชิ้นที่ 6 นะครับ เพราะว่าจังหวะที่มันจะตายมันจะเพิ่มอัตราการดูดเลือดขึ้นมาอีก 20%แล้วก็ได้รับเกราะมานะครับ มันจะทำให้ carry มีโอกาสยิงสวนฮีโร่อีกฝ่ายได้นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นไอเทมอย่าง Metal of Ra หรือว่าเกราะไฟนะครับ ก็สำหรับสถานะที่จะได้ก็คือเกราะบวก 200 นะครับ พลังชีวิตบวก 1,000 แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ 5 วิต่อ 60 หน่วยนะครับ ก็นี่ก็เป็นส่วนที่เพิ่มมานะสำหรับเกราะไฟ แล้วก็สำหรับสกิลติดตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สร้างความเสียหายเป็นพลังเวทนะครับ 2% ของ HP สูงสุดนะครับ แก่ศัตรูรอบๆนะครับ ก็เผาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เผา creep เบาลง 50% นะครับ คือไอเทมชิ้นนี้เหมาะสำหรับฮีโร่ประเภท fighter หรือว่าก็ tank นะครับ fighter tank นะครับ พูดง่ายๆคือไอ้พวกที่แบบว่าต้องออกไอเทมเกราะไฟปุ๊บ ชิ้นต่อไปจะไม่ใช่ไอเทมโจมตีจะเป็นพวกเกราะอย่างพวก Frost Cape พวกแบบทอย พวกอะไรแบบนี้คือตัวที่ต้องใช้เลือดนะครับ อย่างเช่นพวกทาร่าเซเนียลหรือไม่ก็เป็นบาดัมที่เอามายืนเลนนะครับ คือมันจะเน้นถึกไปเลยนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ พูดง่ายๆนะครับ คือฮีโร่ที่จะออกได้คือ max เลือดอย่างต่ำนะครับ ต้องอยู่ประมาณ 10,000 up นะครับ มันก็จะเหมาะกับพวก Fighter เชิงแท้งมากกว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับไอเทมชิ้นนี้ไม่เหมาะกับพวกที่เป็น fighter auto attack นะครับคือมันจะแตกต่างกับชิ้นเมื่อกี้นี้นะครับคือบางคนเล่นโอเมนยังออกก่อไฟอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้วนะครับ patch นี้คือ สำหรับก่อไฟก็จะเน้นไปพวกแบบ เลือด 10,000 up นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับเป็นไอเทมของพวก fighter tank ไปแล้วนะสำหรับเกราะไฟนะครับสำหรับ patch นี้นะครับทำให้เลือดเยอะที่สุดนะครับมันถึงจะดึงประสิทธิภาพของไอเทมชิ้นนี้ออกมาได้นะครับสำหรับ patch นี้ ต่อมาก็จะเป็นไอเทมคู่ที่2นะครับก็เป็นไอเทมระหว่างฟาฟเนียทารอนแล้วก็บิดเบดนะครับหรือว่าดาบสายฟ้าในตำนานของเรานะครับก็2ชิ้นนี้นะครับฮีโร่ที่ออกมันเป็นฮีโร่เซตเดียวกันนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับสำหรับไอเทม2ชิ้นนี้นะครับก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับแต่ละชิ้นว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับไอเทมชิ้นที่1เราจะมาเริ่มกันที่ไอเทมอย่างบิดเบดนะครับสถานะที่จะได้ก็คือพลังโจมตีบวก50นะครับความเร็วในการโจมตีบวก 35% ความเร็วในการเคลื่อนที่บวกอีก 5% นะครับ แล้วก็สกิลติดตัวของมันนะครับ Electric Arc นะครับทุก 4 วินาทีนะครับการโจมตีปกติจะปล่อยสายฟ้าสร้างความเสียหาย 102 หน่วยนะครับเพิ่มตามเลเวลบวก 7 นะครับแล้วก็การโจมตีทุกครั้งนะครับจะลด cooldown ลง 1 วินาทีนะครับเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับฮีโร่ที่แบบ auto attack เร็วๆนะครับก็สำหรับฮีโร่ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะที่ใช้ไอเทมอย่างบิดเบดนะครับก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับก็จะมีแวนยอนแล้วก็โอเมนนะครับคือ 3 ตัวนี้คือใช้บ่อยมากนะครับ คือเหตุผลที่ออกไอเทมอย่างบิดเบดคือในกรณีที่ทีมอีกฝ่ายนะครับคือมีตัวบางอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับแล้วก็มีแท้งแค่ตัวเดียวอะไรแบบนี้คือมันจะทำให้เราต่อเลือดอีกฝ่ายได้เยอะนะครับถ้าเป็นพวก fighter อย่างโอเมนก็จะทำให้ burst อีกฝ่ายตายเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีสายฟ้าช็อตขึ้นมานะครับสำหรับเป็น damage เพิ่มเติมนะครับ สำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นไอเทมที่ carry นิยมออกกันนะสำหรับบิดเบดนะเพราะมัน kite ในเลนนะครับหรือว่าต่อเลือดฮีโร่ที่ยืนเลนกับเราได้ดีมากๆนะครับไอเทมอย่างบิดเบดนะครับแต่ถ้าเจอตัวแท้งเยอะๆก็ไม่แนะนำให้ออกนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ สำหรับไอเทมชิ้นต่อมาก็เป็นไอเทมอย่างฟาฟเนียทารอนนะครับสถานะที่จะได้ก็คือบวกพลังโจมตี 60 นะครับบวกความเร็วในการโจมตีอีก 30% แล้วก็บวกดูดเลือดอีก 10% นะครับสกิลติดตัวนะครับสร้างความเสียหายเป็นทางกายภาพนะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเท่ากับ 8% ของ HP สูงสุดของอีกฝ่ายนะครับ cooldown 0.3 วินะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับพูดง่ายๆคือไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมละลายตัวแท้งนั่นเองนะครับซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับบิดเบดไอเทมชิ้นเมื่อกี้นะครับสำหรับฮีโร่ที่สามารถออกได้นะครับส่วนมากจะเป็นฮีโร่จำพวก carry นะครับไม่ว่าจะเป็นยอนแวนเทลเอลซูอะไรแบบนี้นะครับไวโอเลตอะไรแบบนี้ก็สามารถออกได้นะครับ carry ทุกตัวสามารถออกได้นะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับในกรณีที่ทีมอีกฝ่ายมีแท้งเยอะๆนะครับและเรามีไอเทมอย่างมุรามาสะนะครับคือเราสามารถยิงมันตายได้ก็จริงแต่ยิงมันตายช้านะครับถ้าจะทำให้เรายิงมันตายเร็วได้ขึ้นก็คือเราออกไอเทมอย่างฟาฟเนียฮารอนมาช่วยเพิ่ม damage นั่นเองนะครับเพราะว่าฟาฟเนียฮารอนนะครับมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคือสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือดนะเพราะว่าแท้งอีกฝ่ายส่วนมากเลือดมันก็จะเป็นหมื่น up อยู่แล้วนะครับคือมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก 8% นะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ นอกจากตำแหน่ง carry แล้วนะครับก็ยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่สามารถออกได้ก็คือตำแหน่งของ fighter นะครับตำแหน่งของ fighter ที่เห็นชัดๆ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับที่ออกกันนะครับ ก็จะมีโอเมนแล้วก็คิวกอตนะครับ2ตัวนี้เป็นการเน้นไปที่การ auto attack ครับในกรณีที่เราเจอตัวแท้งเยอะๆเหมือนกันนะครับคือเราสามารถออกไอเทมอย่าง Fafnir Talon มาช่วยตีได้นะครับเพราะว่าถ้าเรายืนเลนเจอกับพวกตัวที่มันหนาๆอะไรแบบนี้คือ เราไม่สามารถ burst มันตายในชุดเดียวได้เว้ยเราก็ต้องออกไอเทมอย่าง Fafnir Talon มาช่วยตีมันนะครับเพื่อช่วยในการฆ่ามันแล้วก็ในการดันป้อมต่อไปนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับใช้ในกรณีที่ทีมอีกฝ่ายมีตัวแท้งเยอะๆนะครับถ้าทีมอีกฝ่ายมีตัว บางๆเยอะก็ออกเป็น Blitz Blade แทนนะครับสำหรับไอเทม2ชิ้นนี้นะครับความแตกต่างของมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปแนะนำวิธีการออกไอเทมนะครับสำหรับไอเทมที่มันคล้ายๆกัน 2 ชิ้นนะครับไม่ใช่ 2 ชิ้นเดียว2คู่นะครับ คือผมหวังว่านะคลิปนี้มันน่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ ฝากถึงน้องที่แบบว่าขอแรสมานะครับคือน้องเขาขอมา 3 คลิปแล้วเว้ยแต่พี่อยากจะบอกว่าพี่ไม่มีฮีโร่เว้ยไม่ใช่พี่ไม่อยากเล่นให้ดูนะเว้ยคือพี่ไม่มีฮีโร่อย่างแรสหรือลาสนั่นเองนะครับคือไอตัวนักมวยอ่ะพี่ไม่มีฮีโร่นะเว้ย ต้องขอโทษด้วยนะคือพี่ไม่มีฮีโร่จริงๆ อยากเล่นให้ดูอยู่แต่มันเล่นไม่ได้ไงมันไม่มีฮีโร่อ่ะประเด็นนะ ตอนนี้ก็ยังเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่เนี่ยเครื่องเก่ายังโหเด้งแล้วเด้งอีกนะครับคือมันติดแบนบ่อยมากนะช่วงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมหวังว่าคลิปนี้มันน่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ท่านเพื่อนคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ ท่านเพื่อนคนไหนชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ